ยุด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 เดี๋ยวนี่นี่ยืนเฉยเดียเดี๋ยวมายืนนี่ก่อนนะ ไอผูกวพี่ก่อนที่จะมีฝักมันก็จะเป็นลักษณะนี้มีต้นนี้นไ้ต้นอะไรไอนะไฟังฟังฟังต่อมาใครรู้จักมากว่าต้นอันนี้คือต้นอะไรต้นม่วไม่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 คืออันนี้คือต้นลำใหญ่นลำใหญ่ไงใช่ลำใหญ่ลำใหญ่ไข่ทองคำ ยัไม่เกิดไม่มีลูกเดี๋ยวนะขึ้หน่อยบวกบวไปดี๋ยวมาสยุคแล้กันเดี๋ยวมามาอันนี้ก็จะมานี่คือตอนหลัง่ะฟังข้าฝังไปไปดิ ยาแดงนะอ่ามาตได้แต่ยาแดงเอ๊ะัวมเาไม่ใช่หนั้าก่ใชไมตะเ้าอไม่มีมีดมาจะตัดกันยังไงอันนี้รู้จักมางอะไรเนี่ยองคองห็น้านองค์มกรองมะกรเออนี่นี่นีคืออะไรรู้ไหมนี่คือกระเพากระเพรานี่คือต้นตังบิงไหนไม่ใช่ลูกตัว เราหาหาจำล <Elena> ึงให้เด็กดูนี่คือบววอันนี้คือบวบที่ยังแกแวแต่ยังไม่แก่เคยกินไหมบวบเคยกินไหมเคยใคาบวบได้นี่คือกะเพรานนี่เยอะจริงๆ